ไหนเลขอิสราเอลมาเลยบ่
เอา
นะ
อิสราเอลอีกแล้ว
พอคำพอง
ฮะ
อิสราเอลอีกแล้วที
เนี่ย
เอา
สวัสดี สวัสดี FC ก่อนครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะพอจะเปิดกล้องขึ้นก็ไปถามอิสราเอลเขาเลยเนาะ
เอาก็เปิดกล่องก็ต้องอิสราเอลเลยเนาะก็ถามก่อนน่ะ
โอ้ย ให้เพิ่นตั้งตัวก่อนได้ไหม
เออจังไหนเอาจังไหนเอาว่ามา
โอ้ยเนาะ
เปิดกล้องขึ้นก็สิถาม
อันอัน
มื้อนี้มื้อนี้ว่าจะจังไหนว่ามา
อิสราเอลโลด
ฮะ
อ่ะสิเลขอิสราเอลหรือจังไหน
เนี่ยมันทันได้หอดมือกับพี่น้องกับพี่ยามาถามเอาขยันเขาย้อนถามมาจนไหนเนาะที่มาบีบ
ว่า
ผมว่านะถ้าแม่นมาเขียบจนเละบ่ได้บีบเอานี่
เห็น เห็นเจนหนึ่งบอกว่า
ฮะ
เอ๊ะได้ยินเสียงพี่คำพ้องฝันดีฝันดีว่าสาร
อ่า โอ้ ยขนาดเจหนึ่งนอนอยู่ร่วมกันแท้ๆน่ะยังบ่ได้บอกเลย
เออ
เอ้ยบ่ได้บอกนั่นแหละนะครับ
บอกฝันดีแล้วว่ะ
อ้าวฝัน
FC เพิ่น
เมื่อคืนนี่ฝัน
เร่งรัดมาโอ้
เว้าความฝันเนาะ
เอาเราความฝันที่มาว่า
เว้าเล่าความฝันเมื่อ
เอาเอาเอา
ความฝัน
คืนนี่ก็
ความฝัน
อืม
เว้าเว้าให้ฟังแหน่ว่าฝัน
เว้าความฝันให้พี่น้องฟัง
จากไหน
ตั้งแต่ถือไอ้เลขลับอิสราเอลมาไว้ในใจดี
เดี๋ยวอาจารย์ประวัติ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคอนั่งก่อนนั่ง
นะ
ฝันจังใดอีหยังจังใด
นั่งนั่งสิวิเคราะห์วิเคราะห์อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเบิ่งฟังเบิ่งเพิ่นฝันว่าจังไดฟังฟัง
เออ
นั่งนั่ง
ฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นเจ๊แพ้เพิ่นมาปล่อยแนวทางให้เนาะ
อืม
กับฝัน
อ๋อ
เจ็บแพ้เพิ่นปล่อยแล้วบ่
ปล่อยแล้ว
หลังหลังจากเจ๊แพรมาปล่อยแนวทาง
อ่าก็เลยมาฝัน
เพิ่นได้ตัวใดเจ็บแพ้
ตัวไหนแน่เจ๊แพรเอาถามก่อน
ตัวใดเจ็บแพ้ไปก่อน
เจ๊แพ้เพิ่นก็ให้งวดนี้รู้สึกว่าจะหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อืม
ก็พี่น้องก็วิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ ฝันว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไหนล่ะมันไปไปใส่รถกับไปพ่อ อ่า เกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับพ่อคน
อ๋อ บอกคนจังใด
อันตาย ตุยเออ
เสียเสียเสีย
อ่า เสียนะครับ
ไปไปยังไงขับรถไปหรืออะไร
แม่นขับรถไป
อืม
ขับรถคันไหน
ขับรถไปบ่ฮู้ว่าขับรถคันใดแต่ว่าบ่แม่นรถเจ้าของแท้ล่ะนะครับ ในความฝัน แต่ว่าไปพ้อ
ในความฝันไม่ใช่รถของพี่
อ่านะครับ ในรถ
อ๋อเป็น เป็นรถใหม่
ไปไหนครับ ขับรถไปไหน
ขับรถไม่รู้ไปไหนไม่รู้ในความฝันน่ะแต่ว่าจำได้นะครับ
ยืม ยืมของ อืม
ในถนนเกิดอุบัติเหตุนะครับเนาะแต่ว่าเป็นคนไปเก็บที่นี่
ครับ ไปช่วยเขา
อ่า ไปเก็บ
ลงไปดูลงไปดู
อ่าลงไปด้วยแล้วก็เก็บพร้อม
ครับ
อ๋อเป็นกู้ชีพว่างั้น
นะครับ
ในในในความฝันว่าตัวเองอะ
เออ
ไม่คือ
เป็นกู้ชีพ
แมน
คล้าย ๆ ว่าแกขับรถผ่านแล้วไปเจออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่านั่นน่ะ
ไปเจอรถเกิดอุบัติเหตุ
แมน
บ่แม่นเจ้าของไปเกิดเองเด้
บอไปเจออุบัติเหตุ
อ๋อ ไปเจออุบัติเหตุ
ก็เลยไปช่วยเขา
ครับ ช่วยเขาเก็บชิ้นส่วน
โอ้
ครับ
เห็นคนเยอะไหมครับ เยอะไหมเห็นไฟกระพริบวิบวับวิบวับ
เยอะ ครับ เยอะ เก็บชิ้นส่วนนะครับ ส่วนหัว
หึ
ส่วนหัว
แปลเอาเองนะครับท่านผู้ชม
นะครับเก็บ
เก็บชิ้นส่วนรถนี่ชิ้นส่วนคนตัวนี้ส่วนหัว
ส่วนส่วนคน
หัว
โอ้
หัว
เก็บ
หาหัวหา
เก็บเก็บ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าตี
เก็บ เก็บชิ้นส่วนหัวนะครับเนาะเก็บชิ้นส่วนหัวนะครับ
ฟังก่อน
เก็บแล้วใส่ถุงนะครับ มัดมัด
อืม
ใส่ถุงนะครับ
เออ เดี๋ยวคิดก่อน
พี่ไม่กลัวในความฝันพี่ไม่กลัวเลย
ในในความฝันนะย่าน
อ่า
อ่าย่าน
ย่านกับกลัวเนี่ยเดียวกันบ่
ครับ กลัวกับย่านกับย่านกับภาษาอีสานกลัวกับภาษาไทย
เออกลัว
กลัวภาษาไทย
เออภาษาเขมรเด้
อืม
กับเมียนบ้างไง
เก็บ เก็บหัวใช่ไหม
อ่าเก็บหัว เก็บชิ้นส่วนหัวนะครับ
ผมตีก่อนเด้อ
ครับแดงจึงครึ่งเลยเด้
เห็นเลือด
เขียนนะ
เอ้ยแดงจึงครึ่งเลย
เห็นเลือดเลยเต็มเลยโอ้
อืม
เอกสารอะไร
แสดงว่าจะมีโชคใหญ่ไหมใกล้วันข้างหน้า
เก็บชิ้น ผมว่าไม่แน่นะ
ครับ
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
เก็บชิ้นส่วนหัวน่ะ
ปกติถ้าเห็นอย่างนี้มันก็
อืม
มันก็หนึ่งเป็นพศอายุคนน่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนนั้นคือใคร
ไม่เก็บ เก็บมากี่หัว
อืม เก็บชิ้นส่วนเนี่ยเก็บได้สาม
สามหัว
สามชิ้น
สามชิ้น
อ่าสามชิ้น
ครับ อืม
ไม่ใช่จะแตกสามตัวเลยบ่
นั่นนะครับ
ยังไง
ฮะเก็บสาม
ฝันแบบนี้
ฝันแบบนี้เอาพี่น้องให้เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นไปไปตีความฝันเอาเองเด้อนะครับ
อืมเราสู้ฟังซื้อ
เราสู่ฟัง
จังไหนต่อ
หรือว่าแอดมิน
เก็บได้สาม เก็บได้สามหัว
ครับ
เก็บไปสามหัวมันก็ต้องมีสามหรอก
เก็บ เก็บสามหัว มีสาม
หัวก็หาดิ
เก็บได้สามชิ้นแม้แต่หัวกับหัว
หัวก็
เนาะ
หัว หัว หัวหนึ่งแต่ว่าอีกอันหนึ่งอะเป็น เป็นคล้ายๆ เป็นก้อนเนื้อก้อนใหญ่ๆได้เด้
อืม
อ่าตั้งอยู่น่ะก้อนเนื้อแดงจึ้งครึ่งเลย
อืม
แดงจึ้งครึ่งในก้อนนั่นแดงจึ้งก็เก็บใส่ถุงก็มัด เก็บหัวแล้วก็มัด แล้วก็เก็บอีกส่วนหนึงนี่เป็น มันก็จะเป็นช่วงช่วงนี้สิล่ะเก็บขึ้นไปแล้วก็มัด
เก็บมามัดอีก
สามสามห่อ
อ่า แล้วรู้ว่าเก็บสามสามชิ้นน่ะ
เออ
เออ
สาม
แต่ที่รู้น่ะคือหัว
เออ
หัวน่ะสามชิ้น
ชิ้นหนึ่งชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว หัวก็ชิ้นเดียว
ก้อนเนื้อชิ้นหนึ่ง
หัวชิ้นหนึ่งโอ้ถ้า
อีก
อืม
งั้นก็
อีกสองอย่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหน
หาร
อืม
ต้องแปลเอาครับท่านผู้ชม
เออ
ครับ
ไม่งั้นก็แตกสามตัวละมั้งงวดนี้
เดี๋ยว
เอาหัว
อัน
หัวก็
หัวหา
ไอ้พ้องตี
เก็บอันหนึ่ง
ปกติเคยฝันอย่างนี้ไหมครับ ปกติ
ทีนี้
ฝันก็ฝันอยู่แต่ว่าฝันแบบนี้
อืม
ทีนี้เก็บก้อนเนื้อ
โดนๆแต่ว่า เพราะว่าจะ
เก็บก้อนเนื้อใช่ไหม
เป็นคนโดนๆฝัน
ถ้าถ้าตีเป็นเลขสิตีเป็นตัวใด
ครับ โอ้ตีบ่ได้เลยพี่น้องเที่ยวเองเลย
ตีเอา ครับตีเอา
ตีเอาเองบ่
ครับ
เดี๋ยว
ในในความฝันนี่เห็นทะเบียนรถเห็นหยังบ่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่เห็นหยังเลยทะเบียนรถบ่
บ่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  บ่เห็นหยังเลยครับเห็นเห็นแต่ชิ้นส่วน
เออ แต่ได้ได้เก็บแค่ชิ้นส่วนแค่นั้น
ครับ
อ๋อตียังไงล่ะเฮาบัดนี้
ห้า
ลองตีดูสิ
มันก็ต้องมีศูนย์แหละเพราะว่ามัน
ห้าหนึ่ง
เออเนาะ
เป็นความสูญเสีย
เออต้องมีศูนย์แหละ ตัวหนึ่ง
ความสูญเสียไง
ต้องมีศูนย์ตัวหนึ่ง
ถ้าตามเอาใครเคยแปลฝันก็
FC มันตีได้อยู่แล้วล่ะ
อ่า
ครับ
มีศูนย์นำ
เป็นความสูญเสียไง
เออ
รถคือหยัง
รถก็
หัวคือหยัง
ฝันเห็นรถเขาตีเป็นอะไร
อันนั้นคือหยังนะครับ เออแค่นั้นละให้ใบให้พี่น้อง
อืม
หัวก็ห้าหก
รถ รถมีสี่
หัวห้าหัวหก
รถมีสี่
อืม
ถ้ารถมีสี่ก็
รถมัน
การสูญเสียนี่มีศูนย์แน่
รถมัน รถ เดียวพี่น้องเด้อ
รถมีสี่
อืม
กำลังคิดดินตอนนี้ รถมีสี่หัวห้าก็หัวห้าคือหัวนี่หลุดไปแค่คนเดียว
เอา
หนึ่ง
เฮ้ยก็ผมบอกว่าผมฝันเกี่ยวของเจ๊แพ้
อืม
เจ๊
ก็
ก็นั่นแหละ
แพ้เจ๊แพ้เลขเจ๊แพ้กับ
ก็น่าจะห้าน่ะห้าศูนย์นั่นน่ะ
เจ๊
ห้าศูนย์
เออ
แพ้
ของเจ๊แพรน่ะ
ห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่
โมแมน
เออ
อืมอันที่เขาวงกลมนั่นแหละ จบ
นั่น
ของที่เจ๊แพ้วงกลม
อืม
เออ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
โมแมนดอกมันหลายตัวอยู่
โอ้แม่
โอ้โหแล้ว
น
วงกลมตัวเดียว
ไปเบิ่งเอาแล้วกันเนาะ
อืมจะจะให้เขาจะบอกว่าหัวหาหัวหก
เออ
จบปิดคลิป
ว่าอ่าเจ๊แพ้มีห้า
หัวห้าหัวหก
อืม
ศูนย์
ห้าศูนย์นั่นแหละ
เอา
ห้าห้าหนึ่ง
วงกลมจริงวงกลมมา
ห้าหกห้าหก
ห้าหนึ่งห้าห้า
ห้าหกตัวที่วงกลมน่ะนะห้าหก
แล้วก็ห้าหก
คอยเว่าชัดปานนั่นก็ยังบ่หูเรื่อง
เออ ตัวที่วงกลมน่ะห้าหกของเจ๊แพรน่ะ
เออ
จริงบอก
เออ
อืม
แต่พี่พองจะพูดไม่ได้
เอาเห็นแกบอกว่าห้าสี่
ห้าหก
จะพูดไม่
อย่ามาเถียง
เอาต้องไปกลับดูคลิปแล้วแต่งั้นต้องไปกลับดูคลิปก่อน
ได้
เออเดี๋ยวถ้าเพิ่นสิไปเบิ่งดอก
เออ
หัวห้าหัวหก
เอาอันนี้บอยจังไดนี่
อันนี้ตีความฝัน
เอามี
ฮะ
ต้อง
คนบอกว่าฝันดีครับ
เอาบอยจังไดนี่อันนี้บอ
นี่บอก
ฮะ
อันนี้บอ
บ่ได้บ่ได้ ถือบ่ได้ ถือบ่ได้
อันนี้บอยจังได
ถือบ่ได้ ถือบ่ได้พี่น้องเอาเอาลงเอา
เดี๋ยวไปเบิ่งเอา
เมื่อกี้ก็ตีถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ลงเอาลง
ห้าศูนย์
ก็ตีถูกแล้วก็ตัวตัวที่วงกลมก็คือห้าหกนั่นแหละ
ห้าหก
นี่บางคนก็ตีว่า
หัวก็ห้า
เออแต่
หัวห้าหัวหก
อืม
บางคนบอกว่าฝันดีนะฝันดี
เจ๊แพรในวงกลมห้าหก
หรือว่าฝันจะมีโชคลาภฝันดี
นิดเดียว
ตายคืออย่างเอา
อ่ะตายก็ศูนย์
ศูนย์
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 หัว
หัวก็ห้าหกหัวห้า
ห้า ห้ากับหก
เออ
หรือหกก็ได้
เออ
อืม
อืม
อ่าศูนย์ห้าหก
เออ
ทุ่มไปเลย
แค่นั้นแหละ
เอา
สามตัวตรง
นี่อย่างอันนี้ความฝันเลยนี่
เออถือบ่ถือ อันนี้ถือบ่ถือเด้อเอาความฝันมาเล่าให้ฟัง
ความฝันกับตีศูนย์กับตาย
เออ
คนตายบ่ล่ะ
อืม
อันนี้คือความฝันนะ
เก็บอ่าเก็บหัวก็หัวนี่ห้าหรือหก
ความฝัน อืม
ก็เลยตีเป็นศูนย์ห้าหก
อืม
ความสูญการสูญเสียคือศูนย์
อ่าก็ศูนย์นั่น
อืม
หัวนี่ หัวห้าหัวหก
อืม
อ่า
อืม
แต่เอามาสามหัว
ไม่ใช่สามหัวสามชิ้น
สามชิ้น
สามชิ้นอืม
หัวชิ้นเดียว
หัวชิ้นเดียว
อืม
อ่า นี่แหละ
เอานั่นล่ะตีเอาพี่น้อง
อ่ะ
นะ
ถ้าเขาตีตีหน่อยๆคือศูนย์ห้าหกพี่น้องไปตัดเอา
อืม
ปุ๊บปะบ่เขียน
อืม
นะ
ตัวเลขด้วยครับ เพราะว่าเพิ่นกะ
บ่เขียนครับบ่เขียนเดี๋ยว
อืมไม่แน่
เขียนบ่
ต้องต้องถือไว้
ของเจ๊แพรนั่นล่ะเอา
เขียนบ่
อืมของเจ๊แพรของเจ๊แพร
เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเอา
อาจเกี่ยว
ใช่เพราะว่า
อาจจะถูก
ขึ้นหน้าจอให้
เพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดรับไปทีเดียวเราก็ไม่สามารถที่จะพูดตัวเลขได้ไม่ว่ากัน
อ่าอ่า
ครับเอา
อันนี้เรามาเล่าสู่ฟังเฉยๆกับความฝันว่าพี่ปองฝันดีไหม
เราความฝัน
ไม่ที่ฝันเนี่ยมันคล้ายๆกับตัวเลขจากอิสราเอลไหม
อืม
เฮ้ยพยายามจะไปสัวเขาเขา
เอาก็คนอุตส่าห์มาแล้วเนาะจังไหน
เขาจะให้วันที่ยี่สิบเก้า
พยายามถ้าไม่ถ้าไม่เป็นผ้าบีดขาดเลยดินี่บีดจนขาดเลยดิ
เข็นครับโคตร
เข็นครับเข็นแน่
เอาก็หลายคนก็อยาก
เอา
เออ
สีหูเนาะ
FC เพิ่นก็รออยู่เนาะอิสราเอล
อืม
เอา
เอายังยังไงกับปักหมุดไว้ลอง
คุยอีกรอบหนึ่งสิความฝันของพี่แบบไหน แบบชัดๆหน่อย
ตีความฝันบ่
บอ
ฝันว่า
ฝันว่า
ฝันว่าได้เก็บชิ้นส่วนที่คนเอ่อเจอ
ขับรถไป ขับรถไป
เจอ
ไปเจออุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ เอ่อช่วยเขาเก็บชิ้นส่วน
ครับผม
คนที่เสียนะครับ เก็บสามชิ้น
เก็บหัวชิ้นหนึ่ง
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 อืมแล้วก็มีก้อนเนื้อก้อนใหญ่ๆแดง
ก้อนใหญ่ๆแดงๆ
อีกสองชิ้น
ๆอ่า
ไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหน
อีกสองชิ้น
แต่เห็นเลือดเนี่ยมีโชค
อ่าแล้วก็อีกชิ้นอีกชิ้นหนึ่งอืม
อืมแต่ฝันเห็นเลือดเขาว่ามีโชคเนี่ย
โชคเนี่ย FC บอกฝันดีค่ะ
อืม
เลขเข้าแล้วค่ะ
อ่ะ
ไม่แน่ก็นั่นแหละ
สำหรับเราตีให้ก็ตีให้ตัวเดียว
หัวห้า
ศูนย์ห้าหกหรือว่า FC จะไปตีเป็นตัวไหนก็ตีเอาเนาะ
อืม
ส่วนเราตีให้นะครับ
จบ
ยกมือแค่นี้ก็มีผลแล้ว
ที่ ที่ความความฝันแล้วเนี่ยเราตีให้
ยกมือแค่นี้ก็มีผลต่อผมแล้วครับสวัสดีครับ
ศูนย์ ศูนย์ห้าหก นะครับศูนย์ห้าหกอ่ะ
ไปเลยติ
ไปแล้วพอละ
ไปแล้วแต่
อ่า
อ่ะโอเคครับขอบคุณ
โอเค
สวัสดี
ไอ้
ขอบคุณนะครับ
ครับ
พองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่ความฝันนะครับแค่ความฝันนะทุกคนเด้อ
เป็นเพียงความฝันนะครับเป็นเพียงความฝันแต่เราตีให้ศูนย์
อันนี้แค่ความฝันนะครับ
ไม่เกี่ยวกับอิสราเอล
ห้าหกเม็ดเดียว
แต่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับอิสราเอล
ไม่เกี่ยวอิสราเอลครับ
อิสราเอล
ไม่เกี่ยวกับอิสราเอล
ครับตัวเลขตัวเลข
ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่
อิสราเอล
อ่าตัวเลขคนละตัวเลย
เกี่ยวกัน
อิสราเอลต้องรอยี่สิบเก้าเท่านั้น
ยี่สิบเก้า
ครับ
ตัวเลขคนละตัว
โอเคครับล่ำลากันไปครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม